สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดในรอบบ่ายวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้างนะครับล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมขายจาดอน sancho ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้หลังจากที่นักเตะนั้นได้เข้าพูดคุยส่วนตัวกับเทนฮากไม่ลงตัวนะฮะและอีกอย่างนะครับก็ยังมีข่าวลือออกมานะครับว่าทางด้าน eriktenhak รวมถึงจาดอน sancho นั้นไม่อยากจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ของกันและกันด้วยนะฮะแหมนับว่าเหตุการณ์นี้มันคล้ายๆกับเหตุการณ์ของโรนัลโด้นะครับแบบว่ายอมหักไม่ยอมงอนะฮะและยังคาดการณ์กันอีกนะครับว่านับตั้งแต่จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยทางจาดอน sancho อาจจะนั่งมานั่งสำรองยาวเลยนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhak นะครับที่อินฟลูเอนเซอร์สาวท่านหนึ่งอย่างอลิสอับลาฮัมนะครับได้ออกมาอธิบายถึงเหตุการณ์ว่า ภายใต้การบริหารทีมของเกลเซอร์ในปีนี้ฮากไม่สามารถเซ็นสัญญาที่จะเข้ามายกระดับทีมได้ตามที่เขาต้องการไว้โดยเทนฮากนั้นได้เสนอชื่อกองหลังที่อยากจะได้ตัวมาแทนราฟาเอล วารานซึ่งมีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งโตดิโบจากนีสเบนจามินปาวาจากบาเยิร์นมิวนิกและก็คิมมินแจจากนาโปลีซึ่งคิมมินแจนั้นเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งที่เทนฮากนั้นต้องการแต่บอร์ดบริหารแมนยูนั้นไม่อนุมัติเพราะบอร์ดบริหารแมนยูนั้นมองว่าเราต้องขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกจากทีมที่ก่อนถึงจะซื้อนักเตะกองหลังเข้ามาเพิ่มนะฮะซึ่งเมื่อแมนยูไม่สามารถขายแม็กไกวร์ออกได้เนี่ยเทนฮากก็แก้ปัญหาโดยการที่มอบสัญญาระยะสั้น1ปีให้กับจอห์นนี่อีแวนมาที่ทุกคนเห็นนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับในตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเทนฮากนั้นจะมีแผนการในการขายนักเตะออกในช่วงตลาดหน้าหนาวและเมื่อขายนักเตะออกได้สำเร็จแล้วเนี่ยช่วงตลาดหน้าหนาวนะครับก็จะเป็นการช้อปปิ้งครั้งยิ่งใหญ่ของเทนฮากเลยนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhak อีกแล้วนะครับที่ตามรายงานของ Manchester Evening News นะครับได้ออกมาเขียนบทความว่าโดยเฉพาะปัญหาของแอนโทนีและปัญหาของ sancho ซึ่งตอนนี้บอร์ดบริหารรวมถึง eriktenhak นั้นก็กำลังพยายามหาทางออกอยู่และสำหรับในเกมที่แมนยูจะพบกับไบรตันในวันที่ 16 กันยายนนี้คาดว่าทาง eriktenhak นั้นจะมีตัวละครลับนั่นก็คือฟาโกโด เปเจชีที่จะมาลงแทนตำแหน่งปีกขวาแทนแอนโทนีนะฮะและไม่แน่นะครับเขาอาจจะส่ง garnacho ลงเล่นปีกขวาแทนแอนโทนีก็เป็นไปได้นะครับซึ่งตัวเลือกปีกขวา2รายนี้ก็อยู่ในลิสต์รายชื่อของเทนฮากแล้วนะครับส่วนกองกลางอย่างเมสันเมาส์นั้นคาดว่าจะหายไม่ทันในนัดที่แมนยูจะพบกับไบรตันนั่นเองนะครับแต่คาดว่าทางเมสันเมาส์เนี่ยจะหายเร็วที่สุดในนัดที่แมนยูจะพบกับบาเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของโกนะครับที่ได้ออกมารายงานว่าช่องแคโตดิโบยังเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปซึ่งเดิมทีเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามจะเซ็นสัญญากับเขาในช่วงซัมเมอร์แต่ไม่สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงได้เนื่องจากสโมสรแมนยูนั้นไม่สามารถขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ให้กับเวสต์แฮมได้ดีลดังกล่าวจึงไม่เกิดขึ้นเลยนะครับแต่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับตามรายงานของโกเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดในช่วงตลาดหน้าหนาวเนี่ยทางสโมสรแมนยูสามารถขายแม็กไกวร์ออกจากทีมหรือปล่อยยืมตัวแม็กไกวร์ออกจากทีมได้เนี่ยโตดิโบก็จะยังเป็นเป้าหมายของแมนยูต่อไปนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Daily Mail นะครับที่ได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาจะเซ็นสัญญากับอันวาเอลกาซีอดีตปีกของแอสตันวิลล่าท่ามกลางอนาคตที่ไม่แน่นอนของแอนโทนีและจาดอน sancho นะครับซึ่งอันวาเอลกาซี่นะครับก็เพิ่งกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นหลังจากยกเลิกสัญญากับสโมสร PSV ในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมานะฮะและก็นักเตะวัย 28 ปีคนนี้เนี่ยก็เข้าชมเกมบนอัฒจันทร์ในศึกพรีเมียร์ลีกที่แมนยูแพ้อาร์เซนอลไปด้วยสกอร์3-1 อีกด้วยและเอลกาซี่นะครับก็ยังได้รับความสนใจจากสโมสรจากซาอุดิอาระเบียเช่นกันแต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าเจ้าตัวนั้นจะปฏิเสธเพื่อรอคว้าโอกาสกับปีศาจแดงหรือเปล่านะครับซึ่งแมนยูนั้นกำลังพิจารณาเพื่อเพิ่มตัวเลือกในแนวรุกเนื่องจากว่าความไม่แน่นอนเกี่ยวกับแอนโทนีซึ่งยืนยันว่าเขานั้นจะต้องพักงานชั่วคราวหลังจากที่โดนข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายแฟนสาวนะครับและก็ในขณะที่จาดอน sancho นั้นก็มีดราม่าในการแถลงตอบโต้ผู้จัดการทีมอย่าง eriktenhak และตอนนี้ก็เป็นการเคลียร์กันไม่ลงตัวอีกด้วยนะครับคาดกันว่าจาดอน sancho เนี่ยอาจจะโดนขายออกในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนะครับสำหรับอันวาเอลกาซี่นะครับเขาเคยค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกมาก่อนให้กับแอสตันวิลล่าในระหว่างปี 2018 ถึง 2022 รวมถึงถูกยืมตัวกับเอเวอร์ตันในระหว่างนั้นก็ย้ายไป PSV และก็เพิ่งยกเลิกสัญญากันมาหมาดๆนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าแมนยูจะเซ็นสัญญากันหรือเปล่านะครับเพราะว่านักเตะรายนี้ก็เป็นนักเตะฟรีเอเย่น ส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าเราควรที่จะซื้อนักเตะอายุน้อยดีกว่านะเพราะทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเตะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเป็นอะไรที่วิ่งสู้ฟัดมากๆนะฮะถ้าเกิดว่าอายุเยอะแล้วเนี่ยมันยังไงยังไงอยู่นะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเมสันกรีนวูดแล้วก็ eriktenhak นะครับที่ตามรายงานของอลิสอับราฮัมนะครับได้ออกมารายงานว่าแท้ที่จริงแล้ว eriktenhak พร้อมที่จะให้โอกาสเมสันกรีนวูดอย่างมากและเขามองเห็นถึงศักยภาพของนักเตะแม้ว่าจะไม่ได้ลงสนามนานเกือบ2ปีก็ตามเทนฮากนั้นได้เสนอบอร์ดไปแล้วว่าไม่อยากปล่อยให้เมสันกรีนวูดนั้นยืมตัวกับสโมสรเกเตเฟ่แต่ทว่าทางบอร์ดบริหารก็นิ่งเฉยและตัดสินใจปล่อยตัวเมสันกรีนวูดให้เกเตเฟ่ในที่สุดนั่นเองนะครับ เฮ้ยนักเตะดีๆนี่ก็ปล่อยไปนะฮะอย่างไรก็ตอนนี้นะครับเมสันกรีนวูดนั้นก็โดนปล่อยยืมตัวเท่านั้นนะยังไม่ได้ยกเลิกสัญญาแต่อย่างใดนะครับและนะครับถ้าเกิดว่าเมสันกรีนวูดกับเกตาเฟ่เนี่ยอยู่ด้วยกันและไม่มีความสุขนะครับสโมสรเกตาเฟ่รวมถึงกรีนวูดเนี่ยก็สามารถใช้นะครับ ใช้ออปชั่นยกเลิกสัญญากันได้ในช่วงเดือนมกราคมนะครับ และตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเมสันกรีนวูดกลับมาสโมสรเนี่ยสโมสรจะจัดการปัญหากับกรีนวูดอย่างไรนะครับซึ่งนี่ก็เป็นเครื่องหมายคำถามต่อใครหลายๆคนอยู่นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ The Atlantic นะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจากับควอนตัมบริษัทเทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกาในการที่จะมาเป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกนะครับซึ่งจะมีมูลค่าประมาณ60 ล้านต่อปีซึ่งการเจรจานั้นเดินหน้าไปมากแล้วคาดว่าจะเริ่มเป็นสปอนเซอร์ได้ในฤดูกาลหน้านะครับซึ่งสปอนเซอร์เดิมอย่างทีมวีเวอร์นะครับก็ได้ยกเลิกสัญญาไปก่อนหน้านี้แล้วซึ่งทำให้สัญญาจะหมดลงก่อนที่เซ็นสัญญากันไว้ปี 2026 นะครับทำให้แมนยูนั้นต้องหาสปอนเซอร์ใหม่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ bruno เฟอร์นันเดสนะครับที่วินาทีนี้เนี่ยไม่พูดถึงเจ้าตัวไม่ได้นะครับซึ่ง bruno เฟอร์นันเดสนะครับก็มีส่วนร่วมพาทีมชาติโปรตุเกสนั้นคว้าตั๋วไปลุยศึกยูโร 2024 เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ bruno นั้นก็ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ในรอบคัดเลือกโดยทำประตูและแอสซิสต์รวมกันได้ทั้งหมด 9 ลูกนะครับซึ่งเป็นอันดับ 1 ในรอบนี้และ 10 นัดหลังสุดของ bruno นะครับในวินาทีนี้เลยนะเขาทำไปทั้งหมดเนี่ย6ประตูแล้วก็มี8แอสซิสต์นะครับนับว่าฟอร์มมันร้อนแรงมากๆเลยนะและเมื่อล่าสุดเลยนะครับทางด้าน bruno เนี่ยก็ได้ซัดแฮตทริกให้กับทีมชาติโปรตุเกสในนัดที่โปรตุเกสชนะเล็กเซมเบิร์กไปด้วยสกอร์9-0 อีกด้วยนะครับนับว่าช่วงนี้ฟอร์มของ bruno เฟอร์นันเดสนั้นร้อนแรงมากๆนะฮะถ้ากลับมาแมนยูเนี่ยก็ขอให้ฟอร์มแรงแบบนี้เหมือนเดิมนะในนัดที่จะพบกับไบรตันนะครับ
ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ